สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนล ค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ มื้อนี้สิเผาหนังเค็มค่ะ สิแกงสิแกงผักขี้เหล็กให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเผาหนังกัน ต้องมารีเผาอยู่ในสวน บรรยากาศดีดี เดี๋ยวเราเผาแล้วเราก็สิเอาไปต้มเนาะค่ะ เบิ่งเด้อสิให้พี่ให้น้องเบิ่ง ค่ะ นี่คือบรรยากาศที่เราสิ เผาหนังเค็มเนาะค่ะ วิธีบ่แม่นบรรยากาศเนาะค่ะ เผาเผาแล้วเราก็สิไป ต้ม แกงใส่ขี้เหล็กเนาะค่ะ นี่มาเบิ่งผักขี้เหล็กเนาะค่ะ ต้นขี้เหล็กก็อยู่ใน บริเวณบ้านนี่แหละค่ะ เราสิเก็บมา ทำการต้ม เดี๋ยวพี่น้องท้าเบิ่งตอน แกงเนาะค่ะ
ต้นมะขามเลย
ไฟแรงๆแป๊บเดียวก็สุก
ถ้าได้บ้านก็ work อยู่
หืม
ถ้าได้บ้านก็ work อยู่จะเข้าออกลำบาก
อืม เสร็จแล้วเราก็จะมาทุบ นี่ เป็นคนดังก็อย่างเงี้ย ได้ดังไฟแล้วก็จีหนัง เราก็จะทุบ พอเราทุบ ทุบเสร็จแล้วเราก็จะไปตัดเป็นท่อนๆแช่ แล้วก็แกงใส่ขี้เหล็กค่ะ เมนูที่สองก็คือย่างพวงนม อย่างนี้ละจ้า ต่อไปก็จะขึ้นขี้เหล็ก เดี๋ยวให้ดู ผักในสวน ผู้ก็งามงาม ใบบักตูมกินกับลาบก็มีด้วยค่ะ คน ยอดมะลุม อืม เดี๋ยวจะขึ้นขี้เหล็กก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากเราได้ผักขี้เหล็กมาแล้วเนาะค่ะเราก็มาตำใส่ สิมีตะไคร้ มีพริก มีหอมแดงเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวข้าวเหนียวที่เรามาไว้แล้วก็มาตำใส่เนาะค่ะ อันส่วนหนังนี่เราก็ต้ม นี่ค่ะ มันมีหนังมาจากทางพะเยานำค่ะ หนังเป็นแผ่นค่ะ นี่ค่ะ เครื่องก็บ่มีหยังหลายค่ะสิมีน้ำปลาร้าเนาะ แล้วก็ผักที่เราสิใส่ก็ใบแมงลัก หรือ ผักอีตูบ้านเฮาล่ะค่ะ แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ เดี๋ยวเราถาเบิ่งตอน ปรุงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีน้ำยะนางเนาะค่ะ ยองเรียบร้อยเราก็ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าเรา ต้มหนังต้มขี้เหล็กแล้วเรียบร้อยก็สิปรุงรสในนี้ นี่ค่ะ เวลาแกงต้อง ต้องอันคนไปนำเด้อค่ะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งข้าวฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆตอนบ่าย แก่ๆจักหน่อยอุ้ยกินแล้วง่วงนอนดีค่ะ เป็นยา บำรุงร่างกาย เอาไปชิมกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องสิกินให้พี่ให้น้องเบิ่งจักคำสองคำเนาะค่ะ โอ้ย ขออนุญาตเปลี่ยนชุดใหม่เพราะว่าเผาหนังแล้วมันเหม็น เผาหนังเค็มมันเหม็นเนาะค่ะ ดูเด้อ คำแรกแหงมา อือหือ เหนียวตุยตุย เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าตอนเผาหนังคือใส่สีดำ เผาแล้วมันเหม็น อือหือ แซ่บแซ่บ หนังบักหลายเลย
การเมืองเขาเป็นแบบที่แดง เดียว ก็มันก็มันก็ทำได้แล้วมันก็ทำมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วที่ผ่านมา
อือ อีกคำหนึ่ง
มันก็จะมองกันในเรื่องของ
ว้าย แซ่บอีหลีค่ะ
บางอย่าง
นี่คืออ่อม ขี้เหล็กใส่หนัง
ราชการมันเป็นข้อกฎหมายใช่ไหม
ไปละค่ะ
ก็บางอย่างมัน
คำสุดท้าย มีแฟนเหรอ ตุ๋ยอีก ไปกินต่อ พอดีลุงประสานหากินอยู่ค่ะ
ได้ยินมา
มึงใกล้ๆ
แล้วมีการ
ไปละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันใหม่นะคะ ผู้ใดกดเบิ่ง ก็ขอให้โชคให้หมานให้โชคหมานผ่านอ่อนค่ะให้ร่ำร่ำรวยๆอยู่ดีไม่แห้งกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ